ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ boost FPS ของเจ้าตัว H1Z1 King of the Kill นะครับ ให้มันลื่นขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วแหลกนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ ให้ไปโหลดเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บ ให้เรากดแตกไฟล์ครับ พอแตกไฟล์ปุ๊บ มันจะได้ตัวนี้มาครับนี่ คลิกเข้าไปครับ จะมี user option กับ launch option นะครับ ให้ย่อไว้ก่อนครับเข้าไปที่ Steam Library แล้วก็เกมครับ พอเจอ H1Z1 ปุ๊บ ให้คลิกขวาครับ กด property กด location file กดนี่ครับบรรทัดแรก พอเข้ามาในหน้าตัวเกมปุ๊บ นะเราจะเห็นเจ้าตัว user option นะครับ ให้ลบทิ้งครับ แล้วก็ให้กลับไปที่ไฟล์หน้าที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ ลากเจ้าตัว user ที่ผมให้โหลดไว้นะครับ ใส่เข้าไปแทนครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ปิดครับ จากนั้นเข้า Steam อีกรอบครับ มาที่ H1 เหมือนเดิม คลิกขวา แล้วก็กด property กด set launch option นะครับ พอเสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ใหม่อีกรอบนะครับ จะเจอ launch option ฮะ คลิกเข้าไป ทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องก๊อปลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็น CPU core กับ thread นะฮะ ของผมเป็น 4 core 4 thread ก็ใส่ 4 core 4 thread ครับ ส่วนอันนี้เป็น RAM ของผมเป็น 16 จิก ฮะ ส่วนใครที่เป็น 4 จิกหรือ 8 จิกนะครับ ให้ถ้า4 จิกก็ก๊อปตัวนี้ครับ 8 จิกก็ก๊อปตัวนี้ พอสมมุติเรามาเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บ นี่ เปลี่ยนเป็น สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น 8 จิกปุ๊บ เนี่ย ก็ก๊อปทั้งหมดนี้ปั๊บมาวางตรงนี้ครับ แล้วกดโอเค แต่ของผมเป็น 16 ครับ ก็นั่นแหละครับ กดโอเคปุ๊บ แล้วก็ปิด Don't save นี่ครับทีนี้เราก็จะได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ ถ้าลื่นไม่ลื่นยังไงฝากพิมพ์บอกผมไว้ใต้คลิปด้วยก็ได้ครับ ถ้าลื่นก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ